คลิปนี้ผมก็อยากจะฝากถึงคนเฒ่าคนแก่อยู่ในต่างประเทศ ที่กลับไปเอาเมียอยู่เมืองลาวไปเอาสาวน้อย สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาครับตอนนี้เวลา สองทุ่มทางเมืองไทยกับประมาณ สิบโมงเช้าทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวก่อนนี้ครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์กันเข้ามาครับพี่น้องมีความคิดเห็นจังใดจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก่อนจะเข้าเรื่องคนเฒ่าที่กลับไปเอาเมียเมืองลาวผมอยากจะพูดถึงคลิปที่ผมลงไปก่อนหน้านี้ เรื่องบ่าวเตียงยูทูบเบอร์สายบุญของลาวอ่าที่ผมลงไปนะ สาเหตุที่ผมลงไปนี่ เอฟ ซี หลายๆท่านคอมเมนต์เข้ามา ทุกคนคิดและเข้าใจผิดกันเยอะมาก เรื่องประเด็นเรื่องการโกงเงินบริจาค เก้าหมื่น บาท ขึ้นชื่อว่ายูทูบเบอร์สายบุญ ทุกคนนึกถึงบ่าวเตียง ถ้าไม่ได้เสพ นึกถึงบ่าวเตียงนะครับ เพราะบ่าวเตียงเป็นคนที่เป็นยูทูบเบอร์สายบุญคนแรก แล้วก็มีผู้ติดตามเยอะที่สุด ณ ชั่วโมงนี้ ทุกคนก็จะได้เจอบ่าวเตียงหลายปีนะครับ ถือว่าเป็นยูทูบเบอร์สายบุญ อ่า ที่ผมลงไปเนี่ยคือผมได้ติดต่อไปที่น้อง ผมอยากให้น้องออกมาปฏิเสธ ออกมาชี้แจงสิ่งที่มันเกิดขึ้น ว่าไม่ได้เกี่ยวกับน้อง ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกัน เพราะไม่อยากให้คนมองว่าน้องขึ้นชื่อว่า เพราะทุกวันนี้ยูทูบเบอร์สายบุญในลาวเยอะมากๆ มันจะถูกเหมารวมไปหมดเลย ถึงบ่าวเตียงรู้ว่าใครเป็นคนโกงเงินบริจาค เงินที่พี่น้องคนไทยโอนไปเนี่ย บ่าวเตียงไม่กล้าพูดไม่เป็นไร ขอให้ออกมาชี้แจงว่าปฏิเสธไปเลยว่าไม่ใช่บ่าวเตียง แค่นี้พอนะครับ ทีนี้คือมาเรื่องคนเฒ่าคนแก่ครับพี่น้องที่กลับไปเอาเมียอยู่เมืองลาว เรื่องนี้เนี่ยคือมีพี่น้องคนลาวในอเมริกาเยอะมาก ให้ผมเนี่ยนำเสนอเรื่องนี้หน่อย ไอ้เรื่องคนแก่เนี่ยนะครับ ไปเอาเมียที่เมืองลาวเนี่ยอายุ เจ็ดสิบ แปดสิบ เขาไม่ว่าหรอกนะครับ ถ้าคุณโสดหรือคุณแยกกับภรรยา ไม่ได้ทำให้ครอบครัวเดือดร้อน เขาไม่ว่านะครับ มันเป็นสิทธิของคุณ แต่หลายคนเนี่ย โดยเฉพาะคนลาวในอเมริกานะ มีลูกมีเมียอยู่แล้ว อ่า มีลูกมีเมียอยู่แล้ว มีครอบครัวอยู่แล้ว กลับไปเที่ยวลาวกลับไปคนเดียว ก็ไปแอบมีอะไรกับเด็กในสปปลาว สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด อ่า อายุตัวเองนี่ แปดสิบ ก็มี เจ็ดสิบห้า ก็มีนะครับ ทีนี้ก็ทิ้งเมียทิ้งลูกไว้ที่อเมริกา ก็เลยหย่าร้างกัน ก็ไปเอาสาวหน่อยอยู่เมืองลาว แทนที่ว่าตัวเองเนี่ยมีครอบครัวอยู่แล้ว มีญาติเอ่อมีครอบครัวต้องดูแล มีลูกมีเต้า เลิกเฉยเลยครับ มีหลายครอบครัวมากๆ อันนี้คือพี่น้องคนลาวในอเมริกาให้ผมนำเสนอประเด็นเรื่องนี้ อย่างที่ผมขึ้นรูปเนี่ยคือผมเปรียบเทียบให้เห็นนะครับว่าเอ่อเรื่องความรักนะครับ อายุมันต่างกันมันไม่มีผลครับ แต่ต้องมีความรับผิดชอบในครอบครัวตัวเองก่อน อ่า แล้วบางคนหนักไปกว่านั้นนะ อ่ากลับไปเที่ยวเมืองลาว อ่า คนลาวนี่แหละครับ ที่อพยพมาอยู่ในอเมริกาเนี่ย กลับไปก็บางทีเด็กอายุยังไม่ถึง สิบแปด ด้วยซ้ำแทนที่จะเป็นตัวอย่างให้กับสังคมลาว ไม่เคยดูยูทูบเบอร์ลาวเหรอครับ สายบุญที่เขาไปถ่ายตามชนบทนะครับ อายุ สิบห้า อุ้มลูกแล้ว สามีเลิก อายุ สิบหก ลูกสาม แทนที่คุณเห็นแล้วจะเอามาเป็นบทเรียนว่า เออ เราจะไม่ให้สังคมในสปปลาวนี้เป็นแบบนี้ จะไม่ทำให้ผู้หญิงนี้ตกเป็นเหยื่อ กลายเป็นไปทำแบบนี้ <coughs> นะครับ อยู่ในประเทศที่เจริญแล้วเนี่ย รู้กฎหมายแล้ว แทนที่จะเป็นตัวอย่างกลับไม่ใช่นะครับ อันนี้คือเป็นสิ่งที่มันสะท้อนให้เห็นว่าในสังคมลาวเนี่ย นับวันผู้หญิงในสปปลาวยิ่งจะตกเป็นเหยื่อ อายุไม่ถึง สิบแปด ก็ยิ่งจะเพิ่มขึ้น อ่า เป็นภาระต่อสังคมนะครับ อย่างลุงคนนี้นะครับ อ่า ที่ อ่า ไปเอาเมียอยู่เมืองลาวนะครับ เจ้าคิดว่าเพิ่นอายุเท่าใดเนี่ย ผมว่า แปดสิบ อย่างต่ำ ผมเห็นแล้วผมก็เข้าใจอยู่ดอกครับว่าความฮักเนาะพี่น้องครับ บางเทื่อก็แอบสงสารผู้สาวอยู่เด้ อ่า คือสิบ่มีความสุขปานใดดอกนะครับ อาจสิเอาเพื่ออนาคต อ่า หรืออาจจะเพราะเงินแน่นะครับ แต่ความสุขบนเตียงอาจจะไม่มีก็ได้ อาจจะน้อย หรือว่าเว้าภาษาบ้านเฮาคือว่ามันบ่ส่วงย้อนนะครับ พี่น้อง มันบ่ส่วงย้อน อ่า เห็นลุงเรามีความสุขก็โอ้ยนายลุงเอ้ยคิดในใจนะลุงเอ้ย ลูกเมียเลิกแล้วบ่เซ็นใบหย่าแล้วบ่นะครับ อ่า รับผิดชอบยังไง มานั่งลุ้นนำกันเด้พี่น้อง เจ้าคิดว่าได้บ่คืนหนึ่งได้คืนละเทื่อบ่นี่ เจ้าคิดเบิ่งข้อยว่าเดือนหนึ่งสามเทื่อนี่ยากเด้นะครับ อ่า มันบ่พอสิส่วงย้อนนะ อันนี้มันทำให้สังคมเนี่ยในประเทศลาว คนที่ไปเอาเมียน้อยในสปปลาวเนี่ย อ่า ไม่สนับสนุนนะ คุณมีครอบครัว คุณมีญาติพี่น้อง อ่า คุณบ่อายบ่อายลูกอายหลานเจ้าของเองบ่อายลูกหลานบ่ อ่า สมมุติว่าคันมันมีเรื่องมีราวเกิดขึ้น โอ้คันโสดมันบ่เป็นหยังเด้แต่ว่าได้ยินมาหนาหูนี่ โอ้ย คนเฒ่าไปกลับไปเอาเมียอยู่เมืองลาวอ่าเฮ็ดบ้านเฮ็ดซองให้เขา เพราะว่าไปอยู่อเมริกาดนแม่นบ่อ่า สร้างบ้านให้เขาเสร็จเรียบร้อย เขาบอกเลิก อ่าบักเฒ่าก็แล่นกลับมาอเมริกาคือเก่าบ่เหลือหยังสิไปฟ้องร้องก็บ่ได้มันนี่ตัวเองถือสัญชาติอเมริกาเป็นลาวก็จริงแต่อพยพได้สัญชาติอเมริกาไปแล้วอาจจะไปต่อสู้คดีก็สู้ไม่ได้เพราะว่าเขาปกครองแบบคอมมิวนิสต์สิไปสู้จั่งใดหลายคนเด้พี่น้อง คนลาวในฝรั่งคือกันอ่าในแคนาดาคือกันอ่ารวยอวดร่ำอวดรวยอยู่เมืองนอกนานเนาะสี่ห้าสิบปีอ่ะข่าวบางคนขายบ้านในอเมริกาอ่าสามสี่แสนเหรียญคิดเป็นเงินไทยคุณคิดว่ามันเท่าไหร่อ่าไปสร้างโรงจักรโรงงานให้สาวน้อยที่ลาวคิดว่าจะอยู่ด้วยกันพอสร้างเสร็จแล้วนะครับโอ้โหเหมือนหมาหัวเน่าเลยนะครับทุกคนคิดให้ดีนะผมอยากให้คิดให้ดีทั้งสองฝ่ายอ่าโดยเฉพาะคนแก่นะครับความสุขที่แท้จริงคนแก่มันต้องเข้าวัดแล้วไปทำบุญนะครับอ่าไปนั่งไหว้พระไหว้เจ้านั่งสมาธิได้แล้วปานนี้บ่แม่นเด็กน้อยเด้นี่อันนี้มันแปดสิบแล้วนะครับมันก็โพดโพเนาะพี่น้องครับผมนี่คันหกสิบผมก็สิเศร้าเลยล่ะครับพี่น้องหกสิบนี่ผมสิเศร้าแล้วอ่าผมสิไปบวชไปหยังล่ะคันปานนี้นะอันนี้มันก็บ่ไหวนะครับพี่น้องครับมันทำให้เสียสถาบันครอบครัวอ่าขอบคุณครับพี่น้องนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับพี่น้องมีความคิดเห็นอย่างไรประเด็นเรื่องบ่าวเตียงนะครับผมกำลังติดต่อนะครับน้องอาสิยังบ่ทันตื่นนอนนะครับผมให้พี่น้องทั้งลาวโทรไปนำก็ติดต่อยังไม่ได้อ่าผมโทรไปก็ติดต่อยังไม่ได้เพราะว่าน้องอาจจะตื่นสายโดยปกตินะครับเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับทุกท่านสบายดีสวัสดีครับ